ปี 1979 ผู้กำกับ Ridley Scott ได้พาเราไปพบกับความสยองกลางห้วงอวกาศ ที่กรีดดังเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครได้ยินเสียง กับเรื่องราวของลูกยานนอสโตรโม ยานขนส่งแร่ที่กำลังอยู่ระหว่างทางกับโลก แต่ทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป เมื่อพวกเขาได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือจากดาว LV-426
ดวงดาวทมึนที่พวกเขาได้พบกับซากยานต่างดาวขนาดยักษ์พร้อมปริศนาที่ถูกทิ้งไว้มากมาย แต่ไม่ทันได้หาคำตอบ หนึ่งในลูกเรือยานนอสโตรโมก็ถูกเอเลี่ยนประหลาดเกาะเข้าที่หน้าก่อนที่จะให้กำเนิด Xenomorph อสุรกายทมิฬที่ออกมาฆ่าชีวิตพวกเขาทีละคน
และนั่นคือจุดเริ่มต้นของแฟรนไชส์ ALIEN ที่พาคนดูไปพบกับความระทึกขวัญหลากหลายรูปแบบ ที่มีทั้งดีและ นั่นแหละครับ ถึงแม้จะมีหนังตามมากว่า 6 ภาค ผ่านมือผู้กำกับมาแล้ว ทั้งเจมส์คาเมรอน เดวิดฟินเชอร์ และพอล W.S. แอนเดอร์สัน แต่คนดูอย่างเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าเจ้าเอเลี่ยนตัวนี้มีที่มาจากไหน และซากยานในหนังภาคแรกคืออะไร
ปี 2012 Ridley Scott กลับมาพาคนดูย้อนรอยสู่จุดเริ่มต้นของความสยองทะลุจักรวาลอีกครั้ง กับเรื่องราว 29 ปีก่อนเหตุการณ์ใน ALIEN ภาคแรกกับ PROMETHEUS เรื่องราวของกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องการหาคำตอบว่ามนุษย์เรานั้นถูกสร้างมาด้วยน้ำมือของใคร และมุ่งหน้าสู่ดาว LV-223 ที่ที่พวกเขาคิดว่าคือจุดกำเนิดของมนุษยชาติ แต่ที่จริงแล้วกลับกลายเป็นดวงดาวที่ถูกเอาไว้ใช้ทดลองอาวุธเคมีมรณะ ที่มาในรูปแบบของของเหลวสีดำ อาวุธของพวก engineer สายพันธุ์ชั้นสูง ที่มีรูปร่างคล้ายเทพปกรณัมกรีก ท้ายที่สุดแล้ว แผนสำรวจของ PROMETHEUS กลับต้องกลายเป็นหายนะที่มีผู้รอดชีวิตเพียง2คนก็คือ ดร.อลิซาเบธ ชอว์และเดวิด แอนดรอยนักสำรวจที่กุมความลับเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนั้นเอาไว้
My name is Elizabeth Shaw, last survivor of the Prometheus. And I'm still searching.
ปี 2017 กลิ่นคาวเลือดในกองถ่ายเข้มข้นกว่าที่เคย เพราะหลัง PROMETHEUS ถูกจิกเบาๆว่ายังน่ากลัวไม่พอ Ridley Scott ในวัย 79 ปี ต้องการจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นอีกครั้ง ว่าเขาคนนี้ยังเก่งกาจในการทำให้ทุกคนขวัญผวาไม่ต่างจากเมื่อ 38 ปีก่อน
ในบทสัมภาษณ์ของนิตยสาร Empire Ridley Scott ได้เผยสูตรลับที่ทำให้หนังฉบับ 1979 ยังคงชวนผวามาถึงทุกวันนี้ว่า Xenomorph ไม่ต่างอะไรจากฉลามใน Jaws เลย เราไม่ต้องโชว์มันมากเกินไป ปล่อยให้บรรยากาศบิ้วคนดูไปเรื่อยๆ และเลือกเอามันออกมาใช้ในเวลาที่เหมาะสมจริงๆ เหตุผลที่ Ridley Scott กลับไปพูดถึงหนังเก่านั้นก็เพราะว่า Alien Covenant จะเป็นการกลับสู่รากเหง้าของความสยองที่แฟนเดนตายหลายคนต่างโหยหา เหตุในหนังภาคนี้เกิดขึ้น 10 ปีหลังจากหายนะของยาน PROMETHEUS เมื่อลูกเรือยาน Covenant ลงไปสำรวจดวงดาวที่หมายมั่นว่าจะเป็นที่ที่เหมาะสมแก่การสร้างอาณานิคมแห่งใหม่ แต่เส้นทางสู่สวรรค์กลับต้องกลายเป็นนรก
ย้อนกลับไปใน PROMETHEUS เราได้คำตอบแล้วว่าเจ้าของเหลวสีดำนั้น คือต้นกำเนิดของ Xenomorph แม้เจ้าดีคอนที่เกิดออกมานั้น จะรูปร่างแตกต่างกับ Xenomorph ที่เรารู้จักกันอย่างเห็นได้ชัด แต่นั่นก็คือสัญญาณชั้นดี ว่าตัวละครที่เราทุกคนรักกำลังจะกลับมา
หลังจากหายจากจอใหญ่ไป 10 กว่าปี ในที่สุด Xenomorph เอเลี่ยนสีดำทมิฬก็กลับมาทวงบัลลังก์ความสยองอีกครั้ง ซึ่งถ้าใครสังเกตดีๆนะครับ ก็จะพบว่ามีความแตกต่างจากหนังฉบับปี 1979 อยู่พอสมควรเลย โดยเฉพาะช่วงลำตัวที่บางลง ทาง Connor O'Sullivan หัวหน้าทีมออกแบบและสร้างสรรค์เอเลี่ยนชวนสยองของเรื่องนี้ ได้เผยว่า Xenomorph ใน Alien Covenant คือสายพันธุ์เดียวกันกับในหนังภาคแรกนั่นแหละครับ แต่เจ้าตัวนี้ซื่อตรงกับงานออกแบบของ HR Giger มากขึ้นกว่าเมื่อก่อนที่มีข้อจำกัดในการสร้างมากมาย และหลังหลบในเงามืดมาตลอด เราก็จะได้เห็นมันออกมาล่ากลางแสงแดดที่เจิดจ้าอีกด้วย แต่เพราะเป็นหนังใหม่ Ridley Scott เลยไม่เพียงแค่นำ Xenomorph เอเลี่ยนขวัญใจมหาชนกลับมาแค่ตัวเดียว แต่เขายังสร้างสายพันธุ์สยองตัวใหม่ ที่ร้ายกาจยิ่งกว่าเดิมอีกด้วย
Neomorph เอเลี่ยนผิวสีเผือกที่เกิดจากเหยื่อผู้โชคร้ายไปติดเชื้อจากเกสรมรณะที่เติบโตจากเหล่าของเหลวสีดำก่อนจะเกิดการฟักตัวและงอกออกมาจากหลังของเหยื่อ โดยไอเดียแรกเริ่มของ Neomorph นั้นมีมาตั้งแต่เอเลี่ยนภาคแรกจนถึง PROMETHEUS แต่ไม่เคยถูกใช้จริงมาก่อนจนหนังภาคล่าสุด โดย Katherine Waterston ผู้ที่ต้องมารับมือกับมัน เผยว่าแม้เธอจะอ่านบทและแสดงในหนังทั้งเรื่อง แต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยให้เธอเตรียมใจกับเอเลี่ยนชวนสยองตัวนี้ในหนังฉบับสมบูรณ์ได้เลยแม้แต่น้อย
Once it gets going, it doesn't really stop until the end.
แม้สเกลของหนังจะดูใหญ่ยักษ์ขึ้นกว่าหนังฉบับปี 1979 เยอะมาก แต่จอห์นโลแกน มือเขียนบทผู้อยู่เบื้องหลังหนังดังอย่าง Gladiator The Last Samurai และ Skyfall ก็เผยว่าท่ามกลางไอเดียที่ช่วยขยายจักรวาลของเอเลี่ยนให้กว้างขึ้นนั้น เขาโฟกัสที่จะเขียนบทหนังสยองขวัญที่จะพาคนดูระทึกตั้งแต่ต้นยันจบมากกว่า แต่ก็นั่นแหละครับ ระดับจอห์นโลแกนแล้วเนี่ยก็ไม่ยอมเล่าเรื่องง่ายๆแน่นอน เพราะในหนังภาคใหม่นี้ เราจะได้พบกับ Michael Fassbender ถึง 2 คน บทแรกก็คือเดวิด Android รุ่นแรกของ Weyland Corporation ที่ร่วมเดินทางไปกับยาน PROMETHEUS ความขี้สงสัยและใฝ่รู้ของเขานำมาซึ่งหายนะครั้งใหญ่
Big things have small beginnings.
อีกบทหนึ่งของ Michael Fassbender นะครับก็คือ Walter Android รุ่นใหม่ ที่เดินทางมาพร้อมกับยาน Covenant โดยสิ่งที่ทำให้วอลเตอร์นั้นแตกต่างจากเดวิดเนี่ย นอกจากสีผมแล้วก็คือระบบประมวลผลที่เข้าใจหัวอกของมนุษย์มากขึ้น
มาถึงจุดนี้เชื่อว่าหลายคนต้องสงสัยแน่นอนครับ ว่าดร.อลิซาเบธ ชอที่รับบทโดยนูมิลาเพสหายไปไหน หนังสั้น The Crossing ที่ปล่อยออกมาโค้งสุดท้ายก่อนหนังฉาย ได้เผยชะตากรรมของอลิซาเบธ ชอหลังจากออกยานไปจากดาว LV-223 เธอได้ช่วยซ่อมเดวิดให้กลับไปสู่สภาพเดิม และมุ่งหน้าสู่ดาวบ้านเกิดของ Engineer หรือผู้สร้าง แต่พอการเดินทางอันแสนยาวไกล ชอเลยต้องเข้าสู่โหมดจำศีลและปล่อยให้เดวิดใช้เวลาศึกษาวิถีชีวิตของ Engineer และวางแผนลับบางอย่าง ตัดภาพ 10 ปีต่อมายานที่ทั้งสองเดินทางมากับเหลือเพียงแค่ซาก ทางโปรดิวเซอร์ของหนังอย่างมาร์ค ฮัฟแฟมก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าชะตากรรมของอลิซาเบธ ชอนั้นคือเซอร์ไพรส์ของหนัง เราจะไม่บอกอะไรเกี่ยวกับเธอเด็ดขาด ถ้าอยากรู้คำตอบก็ต้องไปดูเองในโรงภาพยนตร์
เมื่อนางเอกคนเก่าหายไป นางเอกคนใหม่ก็ต้องก้าวเข้ามา Alien Covenant ได้ Katherine Waterston นักแสดงสาวมากฝีมือที่เคยฝากผลงานไว้ใน Steve Jobs และ Fantastic Beasts and Where to Find Them มารับบทเป็น Daniels หนึ่งในลูกเรือยาน Covenant ที่ต้องรวบรวมสติหยุดเหตุการณ์สยองครั้งนี้ ก่อนที่มันจะกลายเป็นหายนะครั้งใหญ่ และนอกจาก Katherine Waterston และ Michael Fassbender แล้ว Alien Covenant ยังมี Danny MacBride ดาราสายฮาที่ปกติเล่นแต่หนัง comedy มาพลิกบทบาทเป็นเทนเนสซีนักบินฝีมือเยี่ยม ที่ดูโหงวเฮ้งแล้วเนี่ย ดวงน่าจะดีที่สุดในกลุ่มนักแสดงสมทบนะครับ ตรงกันข้ามกับ Billy Crudup ในบทออแรม นักชีววิทยาประจำทีม ที่ดันดวงซวย กลายเป็นเหยื่อให้กับ facehugger ซะได้ และฝากครรภ์มรณะเอาไว้ ส่วนคนที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็เห็นจะเป็น James Franco ในบทแบรนสัน กัปตันยาน Covenant ซึ่งเป็นสามีของแดเนียลส์นางเอกประจำภาคนี้อีกด้วยครับ
2 สัปดาห์แรกของการถ่ายทำ Alien Covenant เกิดขึ้นที่ Milford Sound แหล่งท่องเที่ยวสำคัญทางตอนใต้ของนิวซีแลนด์ ซึ่งถูกจำลองให้กลายเป็นดวงดาวมรณะแห่งใหม่ ก่อนที่ทีมงานจะย้ายไปถ่ายทำในสตูดิโอที่ซิดนีย์เพื่อเนรมิตฉากบนยาน และฉากไคลแม็กซ์อย่างซากเมืองของเหล่า engineer ที่ฝั่ง Michael Fassbender รู้สึกขนลุกทุกครั้งที่ต้องเข้าฉากนี้ รู้นะครับว่าหลายคนตอนนี้กำลังใจสั่นอยากรู้คำตอบกันสุดๆเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับซากศพเหล่านี้กันแน่ และเจ้า Xenomorph ที่เรารู้จักกันมานาน มันมีที่มาที่ไปอย่างไร ทางเราจดอ JUST Do It ขอแนะนำให้ทุกคนใจเย็นๆลงก่อนนะครับ และรอไปหาคำตอบทีเดียวในโรงภาพยนตร์ดีกว่า
แต่ก่อนจะตีตั๋วไปดู เรามาทบทวนในส่วนของไทม์ไลน์หนังกันสักนิดหนึ่งดีกว่าครับ หายนะของ Prometheus เกิดขึ้นในปี 2093 และอีก 10 ปีต่อมาปี 2103 ความชิบหายก็ยังคงดำเนินต่อไปใน Alien Covenant เรื่องราว 19 ปีก่อนหนัง Alien ภาคแรก ที่เกิดขึ้นในปี 2122 และที่ต้องรู้กันไว้เลยก็คือ เหตุการณ์วายป่วงใน Alien vs Predator ทั้งสองภาค ไม่นับว่าเป็น canon หรือมีผลในไทม์ไลน์ของหนังชุดนี้นะครับ ดังนั้นเลิกถามหาพี่เต๋อก็ได้แล้วนะครับ ส่วนใครที่คิดว่าเอเลี่ยนภาคเดียวเนี่ยมันยังไม่หนำใจพอ ก็เตรียมเงินค่าตั๋วรอไว้เลยครับเพราะ Ridley Scott ออกมา confirm แน่นอนแล้วว่า จะมีหนังตามออกมาอีกอย่างน้อยแน่นอน 2 ภาค
ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับ ว่าในบรรดาหนังเอเลี่ยนทั้งหลาย คุณชอบภาคไหนมากที่สุด และเพราะอะไรคุณถึงเลือกภาคนี้ ถ้าอยากเห็นรายการของเราพัฒนาไปมากกว่านี้ก็สนับสนุนพวกเราได้ครับ ที่ patreon.com/justdoit
สุดท้ายนี้ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ก็ฝากผู้คนติดตามรายการพวกเราด้วยนะครับ ที่ VOOV Facebook และ YouTube จดอ JUST Do It พิมพ์ Just และ It ภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย